สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผมศักดาค้าที่ดินนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับ มาดูที่ดิน พร้อมบ้านริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ เป็น บ้านน็อกดาวน์นะครับ หลังเล็กๆนะครับ ก็บนเนื้อที่นะครับ 47 ตารางวานะครับริมแม่น้ำบางปะกงอยู่ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ เยอะเลยนะครับ ตลอดเส้นทางที่วิ่งมาประมาณ 1 กิโลจากถนนทางหลวงก็มีเพื่อนบ้านตลอดนะครับ ของเราก็จะเป็นช่วงท้ายๆแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เป็น ถนนลาดยาง 2 เลนสวนกันนะครับกว้างๆเลยนะครับ เป็นที่ดินตรงนี้นะครับ ก็คือพร้อมบ้านน็อกดาวน์ติด ริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ เนื้อที่ 47 ตารางวานะครับ มีบ้านเลขที่พร้อมนะครับประปาไฟฟ้า พบนะครับพร้อมอยู่ได้เลยนะครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ตรงนี้อ่ะมาดูก่อนนะครับ เดี๋ยววิ่งเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นหาดทรายทองนะครับ อยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ก็เป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ด้านหน้าผมก็เป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับ อยู่ติดกับตลาดท่าประชุมนะครับ อยู่ที่ตัวอำเภอ นะครับ ตัวอำเภอของศรีมหาโพธิ์นะครับ ตรงนี้เป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับ เป็น2ชั้นนะครับ มี1ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วก็จอดรถด้านนี้นะครับ ต้นไม้ก็ปลูกไว้ประมาณ50ต้นนะครับ ก็เป็นต้นไม้ ทั่วไปนะครับ ประมาณปีกว่าแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมตัวบ้านก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านล่างก็เป็นใต้ถุนนะครับ บ้านปลูกได้1ปีครับ ยังไม่เคยเข้าอยู่เลยนะครับ บ้านก็ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้กวาดนะครับ ตรงนี้เป็นห้อง เป็นห้องนอนได้ แล้วก็ ด้านในก็เป็นห้องน้ำนะครับ มีหน้าต่าง2บานนะครับ ด้านหน้านะครับ ลมเย็นนะครับ ตรงนี้โอเค นะครับ ต้นไม้โตหมดแล้วนะครับ นี่มองจาก ชั้นบนนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดู ด้านในก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำที่มีฝักบัวแล้วก็ มีชักโครกนะครับ มีไฟเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน โอเค ไฟนะครับ ไฟใช้ได้ปกติครับ พัดลมเป่าอากาศดูอากาศนะครับ ตรงนี้เป็นอีกมุมนึงนะครับ ฝั่งริมแม่น้ำนะครับ เป็นหน้าต่างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ โอเคนะครับ บริเวณด้านหน้าก็มีปลูกทำอะไรได้อีกเยอะเหมือนกัน47ตารางวาแต่ว่ามีเป็นเนื้อที่ที่งอกนะครับ เนื้อที่รวมก็ได้ประมาณ1งานนะครับ โอเค เดี๋ยวเดินเลยตรงนี้เป็น ชั้นลอยนะครับ ตรงนี้ก็นั่งเล่นได้นะครับ ชั้น2นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ติดถนนลาดยางเลยนะครับ ก็ บรรยากาศดีครับ ตรงนี้เหมาะสำหรับพักผ่อนนะครับ เป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ แล้วก็อาจจะเป็น ที่สำหรับ เก็บตัวช่วงโควิดนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาดู อีกมุมครับ ตรงนี้ก็เป็นกระต๊อบนะครับ ไว้สำหรับ พัก ผ่อนนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นบันไดนะครับ ลงไปแม่น้ำบางปะกงนะครับ บันไดก็ทำไว้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ลงไปนะครับ เดี๋ยวลงไปดูบรรยากาศนะครับริมแม่น้ำบางปะกงของอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัด ปราจีนบุรีนะครับ บันไดลงไปถึงแม่น้ำเลยนะครับ แม่น้ำตรงนี้ก็กว้างนะครับ แล้วก็น้ำใสสะอาดด้วยนะครับ ที่สำคัญเป็นน้ำจืดตลอดปีด้วยตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่ครับริมแม่น้ำบางปะกงฝั่ง ของเรานะครับ ตรงนี้ครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบ บรรยากาศริมแม่น้ำแล้วก็ ธรรมชาตินะครับ เนี่ยครับ ก็ทั้งสองฝั่งก็เนี่ยครับกว้างๆเลย แม่น้ำก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ โอเคนี่ครับน้ำใสมากนะครับ แม่น้ำบางปะกงที่นี่ เห็นไหมนี่ใสจัดเลยนะครับ จืดด้วยนะครับตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับ ตรงนี้เป็นบันไดก็บันไดขึ้น ไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูโซนบริเวณริมสวนนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าจัดไว้เป็นหลายโซนเลยนะครับ โซนริมแม่น้ำนะครับ โซนสวนแล้วก็โซนที่เป็นบ้านพักผ่อน นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเดินไปดูชมนะครับ โซนสวนนะครับ ตรงนี้ก็ปลูกมะนาวไว้นะครับ มะนาวละ อันนี้ต้น ทองอุไรนะครับ อันนี้ลองปลูกทุเรียนไว้ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีต้นไผ่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้สักนะครับ ที่ปลูกไว้ประมาณ10 กว่าต้น ครับ ตรงนี้ก็มีมะม่วง ต้นหนึ่งเพิ่งลงไว้นะครับ หลายเดือนแล้วเนี่ย งามมากเลยนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะครับ ก็เริ่มโอ้โหออกเยอะเลยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งปลูกต้นกล้วยไปเพิ่มไปนะครับ ต้นกล้วยก็เป็น1,050นะครับ อย่างดี นะครับ อร่อยนะครับ เนี่ยครับ หลักเขตก็คือจากตัวบ้านเมื่อกี้อะ มาถึงตรงนี้เลย นะครับ ฝั่งนี้ก็คือริมแม่น้ำนะ นะครับ มองออกไปก็เป็นนะครับ ถือว่าได้เยอะมากนะครับ แต่มันเป็นที่ที่แบบติดริมแม่น้ำไงครับ ก็ อาจจะเป็นเนื้อที่ที่ไม่เยอะ มาก แต่ว่าเหมาะสำหรับทำบ้านพักตากอากาศบ้านพักผ่อนนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าร่มเย็นมากนะครับ มีต้นไม้ นะครับ ตรงด้านนี้ถัดไปก็เป็นที่สาธารณะนะครับ ของหลวงนะครับ เนี่ยครับริมแม่น้ำก็ทำอะไรได้เยอะนะ ตรงนี้ก็เหลือพื้นที่อีก ตรงนี้เป็นต้นไม้ใหญ่1ต้นนะครับ ให้ความร่มมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับ มองไปก็ ร่มรื่นครับ ตรงนี้ก็ห่างจากตัว อำเภอแค่ประมาณไม่ถึงโลเองนะครับ ตลาดเนี่ยออกไปนิดเดียว ถึงเลยนะครับ ด้านหน้านี่ก็ออกไป ถนนทางหลวงนิดเดียวครับ ไม่ถึงกิโลครับจากบ้านเราเนี่ยก็ถึง ตลาดท่าประชุมศูนย์ราชการห้างต่างๆทั้งนั้นเลยอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับให้ดูบรรยากาศริมแม่น้ำอีกทีนะครับ น้ำที่นี่ไม่เคยท่วมครับ ขึ้นมาเต็มที่ก็แค่ ไม่ถึงครึ่งแม่น้ำนะครับ แต่ว่าเราทำ ลงไป นะครับ ลงไปดูบรรยากาศนะครับ ออกมาหน้าบ้านก็ เนี่ยวิ่งไปตรงนี้ไม่กี่ร้อยเมตรก็ถึงทางหลวง หน้าตลาดแล้วนะครับ มีศูนย์ราชการตลาดหลักอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ เข้าไปด้านในตรงนี้ก็เป็นหาดทรายทองนะครับ ที่บอกตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเข้าร่มหน่อยนะครับ ร้อน <laughs> วันนี้มาถ่ายตอนประมาณช่วง2 โมง แดดดีนะครับ ทั้งหมดนะครับที่ดินครับ จากตรงนี้ที่ผมชี้นะครับเนี่ยครับ ยาวมานี่เลยนะครับ มันเป็นพื้นที่ที่แบบติดริมแม่น้ำกว้างนะครับ ถึงมันจะเป็นเนื้อที่ที่ไม่เยอะ นะครับเนี่ยครับ สุดตรงเสาไฟนะครับ แล้วก็ลงไปถึงริมแม่น้ำนะครับ ตรงนั้นนะครับ ตัวบ้านเราก็จะเห็นวิวสวย แล้วก็ เนี่ยครับมันติดถนนอย่างเงี้ยมันก็หายากมากนะครับ เนี่ยปลูกต้นอะไรไว้ก็ขึ้นนะครับ ต้นไม้ด้านหน้าบ้านอีกสักปี2 ปีเนี่ยโหจะใหญ่ ใหญ่เลย ต้นแผ่บารมีก็เริ่มโตแล้วนะครับ ทองอุไรกับแผ่บารมีก็อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็บ้านเลขที่ก็อยู่ 67 หมู่ 1 นะครับตำบลศรีมหาโพธิ์อำเภอเมืองจังหวัด อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นี่ก็ครบทุกอย่างครับ ก็คือสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ปั๊มน้ำก็มีให้แล้วนะครับ ระบบไฟระบบน้ำดีครับเนี่ยครับประปานะครับ ประปาเดี๋ยวมาดูกันนะครับประปาไหลนะครับ ปกติ <coughs> นี่ครับ ประปาก็ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับไหลใสด้วยนะครับ ไม่ขุ่นแน่นอนครับ ประปาที่นี่ ใสจืดด้วยอ่ะลดเลยนะ โอเคนะครับรั้วเลอครบนะครับ สามารถเข้ามาอยู่ได้เลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สอบถาม ข้อมูลแล้วก็เข้ามาชมได้นะครับ โทรได้ที่เบอร์ 0830954065 นะครับศักดาค้าที่ดินนะครับแปลงนี้เป็นชื่อของผมเองนะครับ ก็ใครสนใจก็เข้ามาคุยกันราคาลดได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับทุกคน